แต่ก่อนหอผีของหมู่บ้านเนี่ยเคยตั้งอยู่บนที่ดินตระกูลของสามียายถิน อยู่มาวันหนึ่งแกก็อยากได้ที่ดินผืนนั้นคืน เพื่อจะเอาไปปลูกเรือนหอให้ลูกชายแกนะครับ เรือนหอหลังนั้นเนี่ยอยู่ไปก็เจอเรื่องที่ไม่ดีสะใภ้ก็ตายตอนคลอดลูกคนที่สองหลานคนเล็กก็ยังมาหูหนวกอีกแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยลูกชายของแกก็ตายนะครับ ผมนึกว่าชาวบ้านสหอผีขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาอีก
กลัวบ่ต้อง พี่จะไล่มันไป ป้องกันให้เอง จัน
ย่าจ๋า ย่าสิเอาเฮาไปอยู่นำติ
จันถึงเอาได้ อีพี่สัว มึงก็มาเอากูไปแทนน้องวะ
เชื่อสายตาตัวเองตอนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเป็นกับตา ว่าพี่ตาโคนี่เนี่ย ค้าพอผม
มึงกำลังลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองเฮาไอ้นะ กำลังลงโทษมึง ลงโทษครอบครัวมึง
จัน
มึงสิไปหยุ่งน้ำเขาให้หยังเดี๋ยวเขาก็ตายกันเบิด
ทุกคนต้องเชื่อผมว่าไม่ได้แท้ไม่กับตา
กูยอมมึงแล้วกูยอมมึงแล้ว
สูนับถือคักเป็นบ่นับถือผี